เอาวันจันทร์ใช่ไหม วันพรุ่งนี้สิวันพรุ่งนี้เราจะมี เริ่มเทรดกันอีกแล้วใช่ไหม เราก็มาเรียนกันก่อนดีกว่า เราก็เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนดีกว่า คือทุกคนน่ะอยากเรียนเรื่องการหาจุดกลับตัวใช่ไหม
ใช่
การจะหาจุดกลับตัวส่วนใหญ่มันจะมีอยู่7วิธีใหญ่ๆเอาจากง่ายไปยาก ง่ายสุดคือแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านทุกคนมักจะลืมมันไป โดยปริยาย แต่บางทีมันก็ใช้ไม่ได้อาทิไอเส้นเนี้ยนะไอ กองอ้อยใหญ่ๆเนี่ยนะ อุ้ยใครเล่นเกมอ่ะ
จัง
เล่น ROV ซะด้วย อ่ะ เนี่ยอย่างจุดเนี้ย แนวรับแนวต้านมันไม่ได้ใช่ป่ะ มันใช้ไม่ได้เพราะแหกมันทุกแนวรับแนวต้านเลย แต่ที่มันเห็นคือตรงนี้นี่ตรงนี้ที่มันใช้ได้นี่คือแนวรับแนวต้านที่ใช้ได้คือช่วงนี้ ก็เพิ่งสังเกตนะ H1 เป็นโดจิแทบจะทุกแท่งเลย ก่อนลงใหญ่ ถ้าพอซูมเล็กๆออกนะมันมองเป็นโดจิได้หมดเลย เพราะว่ามันไม่มีแรงมันเป็นไซเวย์รอข่าวเนาะช่วงนั้นนะ ก็ หลักๆก็จะมีประมาณอย่างนี้แหละแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลามันมีข่าว แล้ว ราคาไม่วิ่ง สมมติว่าอย่างนอนฟาร์มที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีข่าวแล้วมัน ไม่ทะลุหัวภาพลงมาแบบเนี้ย อันนั้นคือสัญญาณผิดปกติละ แสดงว่านักลงทุนรายใหญ่มองอีกแบบหนึ่ง เหมือนข่าวคือตัวหลอกอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ นี่ก็เป็นสองเรื่องเล็กๆที่แบบ ส่วนใหญ่คนจะลืมกัน โดยเฉพาะเรื่องแนวรับแนวต้าน เพราะว่าปกติคนก็จะมานั่งดู candlestick คือพวกแท่งเทียน พวกเกิด price action ส่วนใหญ่ก็จะมองหา price action มองหา price action มองหากันทั้งวี่ทั้งวัน แต่ก็โดนหลอก เพราะว่าถ้ามันไม่เกิดบนแนวรับแนวต้าน อันนี้คืออีกหัวข้อนึงเลยนะ คือ candlestick คือการหา price action ในแท่งเทียน ก็มองกันอยู่นั่นแหละก็ไม่เห็นว่าก็โดนหลอกกันประจำเอาก็ตรงนี้ก็เกิด price action นี่แต่ว่ามันไม่ได้เกิดที่ในแนวรับแนวต้าน มันเลยไม่ค่อยมีความหมาย อย่างเช่นโซนนี้เดี๋ยวนะ อ่ะ อย่างตรงเนี้ย เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ย โอ้ขาดหมด อย่างตรงนี้นี่ ตรงนี้ นี่มันเกิด price action เห็นไหม เห็นไหมเห็นไอ้สามก้อนนี้ไหม มันเกิด price action ตรงนี้มันก็ลงจริงอย่างที่มันเกิด อันเนี้ย แต่ก่อนหน้ามันก็เกิด price action นะแล้วมันก็เด้งขึ้นจริงๆ แล้วมันก็มาโดน reject โดยแท่งถัดมาแท่งที่สี่แล้วทีเนี้ย มันก็เปลี่ยนเทรนจริงๆสักทีหนึ่ง มัน เนี่ยมันโดนเบรกถูกไหมเนี่ยมันโดนเบรกมันโดนเบรก ด้วย พยายามทำ price action ตรงนี้ จริงๆมันควรจะต้องดีดราคามันควรจะต้องดีดขึ้นไอ้ก้อนเนี่ยเพราะว่านี่มันลงมาแรงถูกไหม เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ เป็นโดจิมากันรัวๆเลย แล้วตรงเนี้ยมันพยายามขึ้น นี่ ก้อนนี้ แท่งนี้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  แท่งนี้มันพยายามขึ้น แต่มันกลับโดนอีกแท่งถัดมามาขวาง ให้มันขึ้นแล้วก็บังคับให้มันเกิด มันก็บังคับจะขึ้นอีกก็เกิด price action ตรงนี้ ก็ดีดกลับขึ้นมาแต่ก็ยังโดนปฏิเสธโดยแท่งถัดมาแล้วสุดท้ายก็ ต้องลงต่อด้วยแรงของตลาดนะ ในนี้แม่ง ก็อันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเรื่อง candlestick ต่อไปก็จะเป็น pattern หลักๆที่เราจะดูกันส่วนใหญ่ก็จะมีที่ผมชอบพูดถึงนะครับ ที่ผมชอบพูดถึงก็จะมี Double Bottom Double Bottom Triple Bottom ในรูปนี้ ถ้าเราย่อดูดีๆ มันเป็น Triple Bottom นะ หนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่ง จุดใกล้ๆกันหมดเลย เห็นไหม เนี่ยมันเป็น triple bottom เสร็จปุ๊บมันก็ทิ้งดิ่งลงมา พอทิ้งดิ่งลงมาเนี่ย มัน confirm ด้วยแท่งขาวเลยนะ มัน confirm ด้วยแท่ง Non-Farm เลยนะ ไม่ใช่ แท่งก่อน Non-Farm แท่งนี้ แท่งนี้มัน confirm ด้วยแท่งนี้ แท่งนี้ confirm ด้วยแท่งนี้ ว่ามันจะลงจริงๆคือแท่งก่อนขาวนะครับ แต่เราไม่ได้มองภาพใหญ่ พอเราไม่ได้มองภาพใหญ่ ความ chip loss จึงเกิดกับเรา มันลงแบบไม่หยุดเลย ก็จะประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ head and shoulder head and shoulder ก็จะในกราฟนี้มองไม่ค่อยชัดอ่ะ มันจะเป็นประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เนี่ย ไหล่ซ้าย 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 หัว หัวอยู่ตรงนี้ อันนี้ไหล่ข้างหนึ่ง พอยืนยันว่าจบตามแนวนี้แล้ว มันก็จะลง พอมัน confirm แนวนี้ปุ๊บ มันก็จะลง พอมันลง มันลงมาสุดถึงตรงนี้ เห็นไหม มันลงมาสุดจนถึงตรงนี้ มันก็ลงจริงเห็นไหมครับ นี่เป็น head and shoulder เนาะ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาหัว มันจะเหลื่อมๆกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็เมื่อตัดเส้นผ่านได้ มันยืนยันปุ๊บมันก็จะเป็น ถ้าเล่น pattern ถ้าเล่น pattern ก่อนวกกลับไปก่อน ถ้าเล่น pattern นี้ตรงนี้คือ SL เนี่ย ตรงนี้คือ SL ส่วน TP ก็ต้อง1ต่อ3เราเข้าตรงนี้ใช่ไหม เราเข้าตรงนี้ เราเข้าตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ เราเข้าตรงนี้ อันนี้1เท่า3เท่าก็จะประมาณตรงนี้ อันนี้คือถ้าสมมติว่าเราเล่น risk per reward 1ต่อ3นะครับ อันนั้นมันประมาณ2ช่องใช่ไหม2 4 6ก็อยู่ตรงนี้ ก็ยังโอเค เนี่ยครับ อันนี้ก็ TP ถ้าสมมุติว่าเราเล่น pattern นะ อันนี้นอกเรื่องไปนิดนึง เสร็จปุ๊บ สิ่งที่จะมาดูจุดกลับตัวอีกอย่าง อีก2อย่าง อันนี้มันก็รวมเป็นอีก2หัวข้อถูกไหมเป็น double bottom หรือ triple bottom หรือ double top triple top ใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมี head and shoulder ก็เป็น2หัวข้อละ แล้วก็มี candle stick 3ข่าว 4 5 ก็เรื่องแนวรับแนวต้าน ซึ่ง candle stick กับแนวรับแนวต้านควรใช้ด้วยกัน เนาะ แล้วทีนี้ทำไมผมถึงเปิด Sto มานะ แล้วผมก็ไปขีดเส้นเล่นอะไรก็ไม่รู้ มันคือการหา divergence ในกราฟนะครับ อันเนี้ยบังเอิญ divergence แม่งเข้าข้างเราด้วย มันเกิด divergence เห็นไหมครับ แนวโน้มของราคามันลง แนวโน้มของราคามันลง แต่ Sto ขึ้น ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ น้องอาจจะลงมา test รับอีกทีนึง ซึ่งรับมันก็จะอยู่ประมาณ แถวๆเนี้ย1860 1855 1851ไม่เกิน แต่ผมมองว่าไม่น่าหลุด1855ซะด้วยซ้ำแล้วก็น่าจะกลับขึ้นไป น่าจะกลับขึ้นไป นะครับ น้องไม่น่าจะหลุด1855มา ลงไปอีกนะครับเพราะว่ามันเกิด divergence ละใน H1 ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นนะครับมีโอกาสกลับตัวขึ้น ก็ ขอให้โชคดีในวันจันทร์ อันนี้คืออย่างที่6นะครับเราจะดู divergence มันจะดูได้อยู่2ตัวคือตัวนี้ ตัว Stochastic Oscillator กับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน อีกตัวหนึ่งเราจะมาหาใน RSI นะครับ Relative Strength Index นี่นะครับ แต่ RSI เนี่ย RSI ดูดิดูมันแหวกว่ายอยู่ด้านล่างนะRSI ก็เป็นไดนะ RSI ก็เป็น Divergence นะครับ ก็เป็น Divergence เหมือนกัน ณราคาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับณราคาตรงนี้ กับ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงจุดนี้ ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม มันเป็น divergence ชัดเจนเลยนะเกิดขึ้นทั้งสองที่เลยนะทั้ง RSI ทั้ง Sto นะครับดังนั้นวันจันทร์น่ะโอกาสกราฟมันกลับตัวขึ้น ค่อนข้างสูง แต่ แผนเทรดยาวผมอะ พยายามขยับ SL ตามบ่อยๆนะครับ เพราะถ้าน้องไม่หลุด 1790 น่ะ โอกาสกลับลงมาแล้วเทยาวมีนะ มีโอกาสกลับมาเทยาวอีกรอบนึงนะต้องลุ้นให้ผ่าน 1790 ก่อนดังนั้น คนที่ถือ 1773 หรือ 176 กว่าถึง 175 กว่า ที่ได้ราคาดีๆไปเนี่ย ก็มีโอกาส ไปต่อได้ ครับมีโอกาสไปต่อได้ ในระดับหนึ่งเลย ถือว่าโชคดีนะ สำหรับคนที่ได้ราคานั้นไม่รู้ว่า วันจันทร์เปิดมาเนี่ยจะมีการ กบกระโดดไหม จะมีกบกระโดดหรือเปล่านะครับก็รอดูกันวันจันทร์แต่มองแนวโน้มแล้วน่าจะมีการกระโดด นิดนึงในตัวของราคา นะครับอ่ะครบ7หัวข้อที่ผม สอนละวันนี้เอาแค่7เรื่องพอละ ก็ที่สอนไปก็จะมีพวก pattern double top double bottom double top double bottom triple top triple bottom แล้วก็ head and shoulder แล้วก็มาที่ candlestick ใช่ไหมที่ผมให้ไปรวมกับ แนวรับแนวต้านเนาะแล้วก็ RSI Divergence ที่เพิ่งจบไป แล้วก็ Stochastic Divergence ที่เป็นเรื่องก่อนหน้าที่พูดไป ซึ่งมันเหมือนกันเลยจังหวะแม่งพอดีมากเลย แล้วก็ราคาดี ราคาไม่ขึ้นเมื่อมีข่าวดี ก็จะประมาณนี้ ก็เอาแค่นี้แหละ หลักๆ เราก็จำแค่นี้พอ เพราะว่า ถ้ามีแผนมีเทคนิคเยอะ มันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใช้ ดังนั้นก็เอาเท่าที่มี เอาเท่าที่จำเป็น เท่าที่ผมใช้ก็พอละ ผมใช้ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ดูอะไรมากมายไปกว่านี้หรอก แล้วก็ประกอบการตัดสินใจจากคนอื่น จากกูรูท่านอื่น จากคนที่เทรดมีประสบการณ์มากกว่า หรือแม้แต่โค้ช เองก็บางทีก็มาประกอบการตัดสินใจ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เท่านี้แหละ มีใครจะถามอะไรไหม ฮัลโหล มีใครจะถามอะไรไหม
มีฮัลโหลด้วย
ฮะ
สงสัยตรงกบกระโดดเนี่ยแหละ
กบกระโดดมันก็คือ
พ่อ
gap มันคือ gap กระโดดไงครับ ถ้ามันมีการมี gap กระโดด ในช่วงเวลาเปิดตัว ของกราฟ day แล้วมันมีการกระโดดขึ้นมา ผมเคยเห็นอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมีการกระโดด ที่มันจะมีช่องว่างแปลกๆ ทำไมในพวกนี้มันไม่ค่อยมีวะ เดี๋ยวนะ ไปดูใน MT5 MT5 กราฟ เปลี่ยนเป็น day เดี๋ยวนะครับ นี่ เนี่ยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวหาที่ วาด เนี่ยครับ ตรงสองแท่งเนี้ย เนี่ย2 วันเนี้ย เห็นราคาปิดไหมครับ ราคาปิดมันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม แต่แท่งต่อมามันเปิดสูงกว่าราคาปิดแท่งก่อนหน้า เห็นไหมเอ่ย
อ่าฮะ
อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าแกลบกระโดดครับ
อืม
แกลบพวกนี้มีพลังนะแกลบพวกนี้มีพลังนะ
แต่มัน
อันนี้เห็นไหมครับว่ามันกระโดดขึ้นแล้วมันก็เขียวทั้งวัน ชัดเจนเลย ว่ามันจะขึ้น ว่ามันขึ้นต่อ แต่ถ้าหากว่าแกลบนี้ถูกลบนะถ้าสมมติว่ามัน เหมือนแท่งนี้นี่เหมือนแท่งก่อนหน้าเลย สังเกตไหมว่าแท่งนี้ เปิด แท่งมาอยู่เหนือแท่งก่อนหน้า เหนือใช่ไหม เนี่ยอยู่เหนือแท่งเนี้ยเห็นไหม
อืมอืม
มันเปิดสูงกว่า พอมันเปิดสูงกว่าแต่ มันลงอ่ะลงแล้วมันปิดจบได้ว่ามันลงอ่ะ เห็นไหมแท่งต่อมาก็ลงต่อ เห็นไหมครับมันคือสัญญาณว่าแก็บหมดพลัง แล้วก็มาวัดพลังใหม่ในแก็บในแท่งถัดมา เนี่ย เห็นไหมแท่งต่อไปมันก็มีช่องว่างเห็นไหมครับมีช่องว่างว่ามันจะลง มันมีช่องว่างนะเห็นไหม ความสูงตรงจุดเริ่มต้นกับ จุดจบของแท่งก่อนหน้ามันไม่ตรงกัน นะครับมันก็ประมาณนี้ครับ กับกระโดดมันก็มีอิทธิพลพอสมควรในแต่ละช่อง
อืม
ในแต่ละ timeline ในแต่ละ time frame ครับก็ประมาณนี้ ใครจะถามอะไรอีกไหม วันจันทร์ขอให้ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเลยไหมได้ไหมอ่ะขอให้ใหญ่กว่าแท่ง day แท่ง day วันศุกร์เลยได้ไหมขึ้นแบบไม่มีเหตุผลอ่ะขึ้นไปเลยอ่ะขึ้นจู่ๆว่าขึ้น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 ไม่มีเหตุผลเลย <laughs> เจบอกสาธุเลย ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวใครจะถามต่อก็ถามเลยนะครับเดี๋ยวผมขอปิด ไอ้นี่ก่อนปิดบันทึกย้อนหลังบันทึกการสอนย้อนหลังก่อน ให้มันประมาณ19นาที20นาทีพอละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยใครกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำ ขอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ